สวัสดีค่ะ เช้าเช้ามาเราก็มาชมบอนสีของเรานะคะ มาชมบอนสีช่วงเช้าเช้านะคะ ตื่นเช้ามาเนี่ย ใบบอนสีเขาจะสดใสสดชื่นมากค่ะ บอนสีนี้อยู่ในตู้นะคะ เรามาเปิดตู้ชมบอนสีของเรา ช่วงเช้าดูเขาจะ สดชื่นแข็งแรงมากเลยค่ะ ใบสวยสีสวยกัน ทุกต้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรา ดูชมตอนเย็นๆเขา จะไม่ค่อยสดใสเหมือนตอนเช้าค่ะ พอเรามาดูช่วงเช้าเช้าอย่างนี้ตื่นขึ้นมานะคะ บอนสีเรางามมากเลยค่ะ โดยเฉพาะท้าวรำไพต้นนี้นะคะ ใบใหญ่ โตแข็งแรง งามสะพรั่งแล้วค่ะ ชายชลเราก็งามค่ะ สวยนะคะ ชมบอนสีช่วงเช้าเช้าเช้าแบบนี้เขา ใบเขาจะ งามค่ะ เขาจะได้รับ อะไรนะมีหยดน้ำ ทุกต้นเขาจะมีหยดน้ำมาเกาะตามใบเขา ทุกใบเขาจะสวยงามค่ะ งามสะพรั่งจริงๆนะคะ เพราะว่า เราเคย ดูเทียบกันแล้วว่าถ้าเราชมตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ย ตอนเช้าจะดูสวยงามจริงๆสะพรั่งจริงๆ บอนสีของเราค่ะ ไม่ว่า จะต้นไหนก็ตามนะคะ เขาจะสวยมากๆเลยค่ะ ดูอย่าง นารีบูรพาต้นนี้สิคะนี่ใบล่าสุดเขางามมากๆเลยนะคะ สีเขากัดสีสวยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เนี่ย ท้าวรำไพต้นเนี้ยต้นโตแล้วนะคะ ต้นสูงใหญ่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สองฝั่งโขงเราก็งามนะคะ เนี่ยเขากัดสีสวยงามมากเลย เช้าๆเขาจะสดใส ทุกต้นเลยค่ะ สดชื่นทุกต้นนะคะ ดูแต่ละต้นนี่ดู เราจับดูใบเขาเขาจะก้านแข็งใบแข็งทุกต้นเลยนะคะ ช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ บอนสีเขา ชอบอากาศเย็นๆหรือเปล่าค่ะเนี่ย ทุกต้นทุกใบเราจับดูแบบนี้เขาจะแข็งใบแข็ง นะคะ ปกติ ศรีปราชญ์เนี่ยถ้าอยู่ข้างนอกแป๊บเดียวใบอ่อน แต่ถ้าเขาอยู่ในตู้แบบนี้นะคะก็ใบแข็งเหมือนกันค่ะ ใบแข็งมากเลย ใบหนาใบแข็งทุกต้นเลยตอนเช้าค่ะ น่าชื่นชมนะคะ ถ้าชมบอนสีถ้า ให้ชม ช่วงเช้าๆแบบนี้ จะรู้ว่าถึงความสวยความสดชื่นของเขาแตกต่างจากตอนเย็นขนาดไหนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ